สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องชุมชนคนเลี้ยงวัว Channel กับอาร์มวรรณกรนะครับ วันนี้จะพามาชมวิดีโอคลิปแหล่งสำรองหญ้า สำหรับวัวไว้กินตอนเย็นนะครับ ว่าจะมีหญ้าอะไรบ้างนะครับติดตามชมนะครับ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะพามาชมแหล่งอาหารของวัวนะครับหลังจากเข้าคอกตอนเย็นนะครับ ทั้งหมดนี้จะเป็นพวกหญ้าลูซี่นะครับ ปลูกไว้ในที่นานะครับ จะไม่ทำนาแต่เปลี่ยนเป็นปลูกหญ้าแทนนะครับ หญ้าเขียวขจีเลยนะครับ ตรงนี้คือบริเวณที่จะตัดให้วัวกินตอนเย็นนะครับ ไว้เสริมเวลาเข้าคอกนะครับ ดูบรรยากาศ เราจะใช้สปริงเกอร์รดเอานะครับ หมดจะใช้สปริงเกอร์3หัวนะครับ แบบความดันสูงนะครับ ประมาณ2ไร่กว่าๆนะครับใช้ปลูกหญ้าลูซี่นะครับ ส่วนน้ำจะลดนะครับสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ นี่เป็นหญ้าลูซี่ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนแปลงด้านนี้นะครับ บริเวณคูสระเราก็จะปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เริ่มยาวแล้วนะครับ ดูต้นหญ้านะครับ เดี๋ยวขจีเลยนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ พวกนี้ก็ใช้สปริงเกอร์รดเหมือนกันนะครับ ใช้น้ำจากสระ ใต้ดินนะครับดูดมันจะขึ้นมาใช้นะครับ ดูบรรยากาศนะ จะใช้เป็นระบบแผงโซลาร์เซลล์นะครับในการปั๊มน้ำขึ้นมานะใส่คูสระใส่สระไว้นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ พวกนี้จะตัดกันหมุนเวียนกันนะครับ ตรงนี้ต้องเร่งตัดนะ เพราะหญ้าเริ่มแก่แล้วนะ ต้นขนาดนี้กำลัง ขยายพันธุ์ได้ดีนะครับ เวลาปลูกคือลอกก้านออกนะครับแล้วก็สับเป็นท่อนๆเหมือนกับเราปลูกมันนะครับ นี่ก็เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เดี๋ยวเรามาชมบริเวณที่เราตัดไปแล้วนะเพิ่งตัดไปได้วันสองวันนะครับ จะงอกขึ้นมาลักษณะคล้ายๆกับต้นอ้อยนะครับ ส่วนอันนี้ตัดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ใช้ระบบสปริงเกอร์รดนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้คือตัดได้1อาทิตย์แล้วครับหญ้ายาวเร็วมากแล้วครับ เพราะรดน้ำสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นหญ้าหวานนะ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ลองไปดูแปลงหญ้าข้างล่างนะ แปลงหญ้าข้างล่างก็ปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เวลาเราปลูกเหมือนกับเราปลูกมันนะครับไถยกล่องนะครับ แล้วสับเป็นท่อนๆ แล้วก็เสียบนะครับเหมือนกับเราปลูกมันเนี่ยครับ บริเวณนี้ก็คือ หญ้าหวานอิสราเอลทั้งหมดเลยนะครับ เวลาปลูก ห่างกันประมาณเกือบเมตรนะครับ หญ้าเริ่มขึ้น พวกหญ้าธัญกาศหญ้าอื่นก็เริ่มขึ้นแซมแล้ว เดี๋ยวพอหญ้าหวานมันงอกยาวปุ๊บมันก็จะคุมหญ้าทั้งหมดนะครับ หญ้าพวกเล็กๆก็จะตายนะ เวลาปลูกลักษณะอย่างนี้ มันแล้งนะครับมันเลย โตช้านะครับ หญ้าพวกนี้มันไม่ค่อยชอบพื้นที่ที่แฉะเท่าไหร่นะครับ ถ้าแฉะมันจะเป็นเหมือนแปลงข้างล่างนะ มันจะโตช้านะ ส่วนพวกหญ้าลูซี่หญ้าอะไรคือ ผัด แช่น้ำบ้างสลับกันไปนะครับ พวกนี้ทนมากนะครับ เราจะใช้ ตัดเสริมให้วัวกินนะครับ สัปดาห์หนึ่ง2-3 วันนะครับ อีก4 วันที่เหลือก็จะเป็นฟางก้อนนะวันละ10 ก้อนนะครับ มันจะสูงไม่เท่ากันครับว่าบางบริเวณมันก็จะเป็นร่มนะ ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ